ไปพี่น้องมาส้มหมกม่วง นี่พี่น้องหมกม่วงหมกม่วงน้อย แล้วก็มีมะขามป้อมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะโอ้นี่พิเศษเนาะมีสตรอเบอรี่ เออกินส้มกับบรรยากาศ ลมพัดวีวีเนาะหนาวพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวอากาศเย็นมากหรอก เนาะพี่น้องเนาะคิดอยากกินกับไปแจ่วไอ้ แจ่วพริกผงโอ้ยเทลงนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา เทจำลงนี่นะผมว่ามันยังคักอืม อันนี้แจ่วที่เขาแถมมานะกับไอ้สตรอเบอรี่เอาเทลงนี่ลองเบิ่ง มันเป็นจังไดเนี่ย <laughs> หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้ว <laughs> อืมกินข้าวอิ่มแล้วก็อย่ามาล้างปากจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอามา อืม อืม หวาน อืม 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 ส้มแซ่บหวานแซ่บ อืม โอ้แซ่บอยู่พี่น้องเลย อืม ลองหมูม่วงเหมือนกันนะ เอา นี่พี่น้องม่วงหน่อยเอา โอ้มึง สดๆใหม่ๆเลย ออกจากต้น อืม เอา คิดอยากพี่น้องเอ้ย อืม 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 เมนูตาหวานพี่น้องเลย <laughs> อืม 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 โดยเฉพาะสตรอเบอรี่นะพี่น้องเอ้ย สมๆหวานๆหน่อย โอ้ อืม เนื้อแดงๆเลย ผู้ดีกิน อืม ปกม่วงนี่ขายบออกเลย อืม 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 พาของเครื่องเห็น แกะออกหน่อย อืม อืม เขาทาอยู่พี่น้องเอ็ม อืม อืม อย่าระบาย อืมสตอสตอนี่หวานสมๆ อืม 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 คัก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 ครับผมเนี่ย เอา เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องอยู่ซื้อหรอกมื้อนี้ <laughs> ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม สมแซ่บ หวานแซ่บ อืม ครับเนี่ยพี่น้องมึง เอาบรรยากาศมาฝากอยู่ซื้อหรอก <laughs> อืม อากาศหนาวๆลองกินสมเมืองเนี่ยมันสิแซ่บบ่ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่เอา อืม อืม โดยเฉพาะสตอ เข้ากันกับบรรยากาศ หน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะเพราะมัน ฤดูกาลในสตอเบอรี่ เออ อืม